สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ GT พระใหม่นะครับ วันนี้ จัดมาหนึ่งกล่องเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ วันนี้นำมา หนึ่ง รุ่นนะครับผมเป็นทางด้านของอา วัดสร้างหรือเปล่านะครับผม รุ่นนี้ ก็ เดี๋ยวมาเปิดให้รับชมกันนะครับผมรุ่นนี้ก็จะมี ความพิเศษแปลกใหม่ไป นิดนึงนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็นี่ นำรุ่นนี้มาเลย นะครับ เป็นทางด้านของ เลดนะ เรทของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่ เรทของหลวงพ่อพัฒน์ นี่เป็นรุ่นนี้ นะครับผมไม่ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดนะครับว่า อ่า เป็นทางด้านของวัดสร้างหรือเปล่านะครับผมหรือว่าอันนี้น่าจะเป็นของ PSGA นะผมว่าไม่น่าจะเป็นของวัดทางทีมงานวัดสร้างนะครับผมน่าจะเป็นของทางทีมงาน PSGA นะครับผม นี่ จัดมาเป็นเรทวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับผมรุ่นรวยโชคทรัพย์เก้าสิบเก้านะครับผมของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับผมนี่ เรทวางรุ่นวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับ นี่จัดมาอันนี้เป็นหัวเลทนะครับผมไม่ใช่เป็นเลทเป็นเส้นนะครับเป็นหัวเลทนะผมก็ได้ทำการ ปิดมาหนึ่งรุ้นนะครับผมแล้วก็ต้องเปิดหน้าไลฟ์อีกเช่นเคยนะครับผมปิดปิดลุ้น บิดมาเป็นแบบ ลุ้นไม่ได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเป็นเลทวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับผมของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ซีนซีนน่าจะเป็นของ PSGA นะครับ รุ่นนี้เลย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมารับชมกันดีกว่า นี่ เรทก็กล่องออกมาทำ ดูเหมือน มีความสวยงามอยู่นะ นี่นะครับเป็นหัวเรทนะครับผมนี่รุ่นนี้เลยเป็นหัวเรท นี่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ยัง ไม่ค่อยมีคนรู้จักกันเท่าไหร่แต่ก็มีคนมีความนิยมเล่นหากันอยู่นะครับผม นี่เป็นหัวเรท อันนี้เปิดออกมาก็เป็นเนื้ออ่า เป็นทางด้านของปีกเครื่องบินนะครับผมนี่เป็นทางด้านของปีกเครื่องบินนะครับ เรทรุ่นนี้เขาก็ตามหาอ่าเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงกันนะรุ่นนี้นะครับผม นี่ รุ่นนี้ผมก็ได้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินมานะครับผมเหมือนใส เนื้อกระจกเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับผม ถ้า เอาไปเลี่ยมขึ้นคอก็คิดว่า <laughs> เป็นเนื้อเงินแล้วนะครับ นี่ เรท ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวมา ส่องรายละเอียดให้รับชมกันนะนี่ครับรุ่นนี้เลย รุ่น วางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับผม หัวเลด นี่ อ่ะ หัวเรทนี่นะครับผมนี่ เห็นพี่ๆเรียกร้องมานะครับผมว่าทำไมไม่ทำเลทบ้างนะครับผมก็จัดมาให้ พี่ๆได้รับชมกันแล้วนะรุ่นเอาเลทมารีวิวบ้างนะครับผม ก็ สิ่งที่สำคัญนะครับผมผมไม่ค่อยอยากนำเรทมานะครับผมเพราะว่า ในส่วนตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยชอบใส่เลทเท่าไหร่นะครับผมส่วนมากจะชอบเป็นวัตถุมงคลที่เป็นชนิดของเหรียญมากกว่านะครับผม ถ้า อันนี้ก็ความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนี่ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผมจมูก สวยงามอยู่นะครับผม แล้วก็ด้าน ด้านข้างนะครับผมก็เป็นไก่ นะครับผมน่าจะเป็นไก่แจ้นะครับผมเนี่ยเป็นไก่แจ้นะแล้วก็นี่อีกด้านข้างหนึ่งก็เป็นไก่อีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เป็นยันอักขระต่างๆนะครับผมตรง รอบๆนะครับทางด้านของไก่นะครับผมอีกฝั่งก็เช่นกันนะครับผมพวกมาอะอุนะครับ นี่ รายกนกก็ทำออกมาได้ คมอยู่นะครับผมคมแล้วก็มีความงดงามอยู่นะครับผมนี่ ใบหน้าหลวงพ่อริ้วจีวรนะครับผม ก็สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เรท อ่าเป็นหัวเรทละกันนะครับ นี่วางศิลาฤกษ์ร้อยปีไม่รู้ว่าเป็นของทางวัดจัดสร้างหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นหรือว่าเป็นของ พี ของทีมงาน PSGA นะครับผมแต่เป็นซีรุ่นเนื้อน่าจะเป็นของ PSGA นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหมายเลขโค้ดกันนะครับผมหนึ่งเก้าหกสองนะครับผมหนึ่งเก้าหกสองนะครับผม ตอกปอปลาชัดเจนนะครับผมปีกเครื่องบินนะครับนี่แล้วก็ตอกโค้ดตรงนี้นะครับผมตอกโค้ดชัดเจนนะครับผมเก้าสิบเก้านะ ใช่หรือเปล่าใช่ได้เก้าเก้าหรือเปล่า เอาเป็นว่าอาต่อโค้ดแล้วกันนะครับผมนี่ ต่อโค้ด ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูทางด้านขวาของหัวเรทกันบ้างนะครับผมนี่ เป็นยันอักขระ นะครับ ยันอักขระ นี่แบบนี้เลยแล้วก็น่าจะเป็นถุงเงินถุงทองนะ ใช่ไหม น่าจะเป็นถุงเงินถุงทองนะครับผมเนี่ยแล้วก็ด้านล่างก็เขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับผม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับอีกทางด้านหนึ่งก็เป็นยันอีกเช่นเคยนะครับเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ด้านบนเป็นอ่ารวยโชคทรัพย์นะครับผม รวยโภคทรัพย์นะครับเก้าสิบเก้า แบบนี้ครับ แล้วก็ยันตรงกลางก็เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดอเอ่อหลวงพ่อพัดอยู่แล้วนะครับผม เรียยัน ยันนี้ นะครับ ลายเส้นยันก็คมชัดเจนนะ ดูนูนเด้งขึ้นมาเลยนะครับผม รุ่นนี้ นี่ เนื้อปีกเครื่องบิน ใครว่าปีกเครื่องบินไม่แรงนะครับผมปีกเครื่องบินก็แรงได้นะครับผมถ้าลงยานะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับ อ่ะผ่านไป น่าจะ นำมารีวิวนะ หนึ่งหนึ่งหัวละกันนะครับผมหัวเรท รุ่นนี้เลย ศาลาร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นี่ก็ ด้านในก็เป็นสีเขียวนะครับผมกลมกำมะหยี่สีดำนะครับ นี่ รุ่นวางศิลาฤกษ์ร้อยปี นะครับผมถ้าชอบ ก็ ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผมรุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้เลยหัวเลด รุ่นวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับ ได้เนื้อเนื้อเงินหรือว่าเนื้อที่สูงสูงกว่านี้ก็ถ้าเป็นโรงยาก็มีราคาเล่นหากันสูงแน่นอนนะครับผมเนื้อเงินก็ ราคาตามเนื้อเงินเลยนะครับผม อ่ะ รุ่นนี้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะขอจบเพียงการนำเสนอไว้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้มีข้อมูล เพิ่มเติมหรือว่าไม่ได้หาข้อมูลมาเยอะมากมายขนาดนั้นนะครับผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับผม อ่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับจะได้ แจ้งเตือนทุกการแจ้งเตือนละกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้ในอ่าเอาไว้ประมูลไลฟ์สดแล้วกันนะครับผม รุ่นนี้เรท ก็ เอาไว้ในประมูลไลฟ์สดแล้วกันก็น่าจะขึ้นประมูลไลฟ์สดอยู่ประมาณอ่าสิ้นเดือนแล้วกันเนาะ ผมก็สั่งอุปกรณ์สั่งอะไรมาก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมน่าจะเป็นสิ้นเดือนแล้วกัน สิ้นเดือนก็ยังไม่รู้ว่าจะพร้อมขนาดไหนนะครับผมก็จะพยายามมา ขึ้น ประมูลเหรียญ รุ่นนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ วันนี้ก็จบนานนำเสนอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไม่ยืดยาวไม่ยืดเยื้อนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอฝากขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ